สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับคลิปแรกนะคะ
อย่างว่าผียังน้อยไม่เห็น
พี่น้องค่ะ ถ่ายใส่กับบ่ได้เพราะว่าติดเสียงดนตรีนะคะ
อย่างนั้นพี่ยังน้อยไม่เห็นเวที โอกาสทาง
นี่จังว่าพี่น้อง หลายกล่อง
นี่ยังเอ่ย
เนี่ยย่างตรงมาแล้วเปีย
หลาย นี่ล่ะ
นั่นน่ะ
พี่น้องจะสิเฮ็ดไปเนาะ
ทะเบียนคันนี้บ่
ทะเบียนคัน
เออ
ทะเบียนยังทะเบียน
นี้
ว่าแต่แล้ว
ยัง
รถ
4 006
รถ รถพี่
ฮะ
เออ รถพี่
326
รถไถ ว่าแมน
พี่
รถหนู
รถคู่พึ่งรถคู่พึ่ง
ทะเบียนอะไร
4006
4006 06
ตรงกันเขาเรียกมันใช่สื่อเลย
ทะเบียนยังแค่
อ่านว่า26 30326 มาสิ
นี่วันศุกร์เด้อ
สมมติว่าจับปอมแปมลงหนังมันสิเขียน
อุ้ยขอบคุณมากอันลาบ่ได้ญาติทุกกับโป๊กไปเลยเด้
นะ เดี๋ยวนะพ่อให้เกียรติชงกับเสียสมมติว่าโยนมันลงหนังมันสิเขียนที่กาเขียนเท่าอยู่
เอาลองมึงไงตัวเราไปที่ไหน
เลขที่ออก
ย้อนย้อนย้อนมันฮุกฮุก
เขียนจับจับ
โต๊ะโต๊ะโต๊ะ โต๊ะอีหลีเนี่ยนะ เออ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  ช่วยด้วย
ห้อง
ช่วยหนูด้วย
ช่วยได้
ห้องหาพี่เล่ยังไว้พี่น้องค่ะหาตัว
ไอ้พวกไป
ช่วยหนูด้วย
ซอย
ว่าถึงน้ำ
ไปเจิมรถให้เขาแล้ว นี่ทะเบียนบ้างค่ะรถก็นั่น
รถอันนี้น่าจะว่ามีทะเบียน อ้าวห่อให้
เอาอีหลีพี่น้อง
มาลุยมาเลย
ไปเข้าไปแล้ว เอามาถอยได้ตี
เอา
เอารุ่นนี้ถอยได้เหรอ
นี่รถจังถอยได้ด้วย
เอา
สามร้อยไหมเจ้าเดียวตีนยันได้ตีสามร้อยนั่นนะ
เอา ว่าสองล้อมันคือยันมาได้
บ่ได้
พี่น้อง แบบ4026 4006 แต่ว่านางบอกว่า326นางบอกว่า 4006
อันนี้บอกคันนี้บอก บอแมนเจ๊นางกันบอกว่าเฮ็ดก่อ26กันตอนแรกอ่ะ
เออ
326
226
32เป็น6นะ
ก็ว่าเห็นอีหยังอีหยังอีหยังเห็นอีหยังว่านอกว่านอนวัดใส ผู้ใด
<laughs>
นี่ว่า
ว่านอนว่าซั่น
ก็ว่าเห็นอ่ะเห็นยังก่อน เห็นอยู่ใสเห็นอยู่ใส เห็นว่านอนเห็นอีหยังก่อน เราเห็นยังก่อน เราเห็นพญานาคเห็นว่านอนเห็นอีหยังจักเรา
ใส่
พญานาค จัก เจ้าเห็นอยู่คนได้ยินให้นอนบ่อยฟังเนาะ
ได้ยินข่าวบ่
ได้ยินข่าว
อยู่บ่แม่นเราเห็นอยู่ดาบเจ้าบ่
สงสัย โอ้
ฉันจะก็พอการใช้เลยค่ะ
ครบเบอร์หนึ่งนี่นาโนหอมแก้มแป้งเลย พอไม่ตัวแทนแล้ว
เป็นยังค่อยบอกกลับไปกลับมาแค่วันนั้นเมื่อวานนี่บอกว่า5,000
ว่า ไม่ ไม่ได้ว่า5,000 เด้
5,000 กับพี่เบน
5,000อ่ะเบนเด้ถ้า10,000ให้สองเลยนี่หอมทั้งสองเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไอ้
ของพ่อของพ่อ
เดี๋ยวไอ้เมื่อวานเนี่ย
ของพ่อนะหอมที่แต่นี่สวนลิ้นเลย แต่ถ้าน้องหน่อยครับแดงอะไรจะเกิดขึ้น
โอ้ย
ป้าใครจะเป็น
โลกเปลี่ยนไปเลยล่ะ
ผัว
จบเลยชีวิต
อุ้ยจบเลยชีวิตฉันเหรอ
ใหญ่
จบเลยชีวิตฉัน
เขาว่าจะตีจะสิว่าไหน
ชีวิตเขายังมีแบบว่าต่ออยู่เลย
เบิ้งแล้วหัว
จบเลยน่ะ จบเลย
พี่นาโนเขินกว่าเบิ้งเขินเบิ้ง
เฮ้ยเขินเขินแป้ง ที่มาจบชีวิตแล้วมึงจะมึงเลยตาย ก็จะว่า
บ่คุณ
อ๋อเห็นอีกแล้ว อ้าว
งัวไปตา อันคนละเตี้ย
อย่าโอ๊ย อัน
ไปบ่ไปเอา
ถ้าเห็นนี่พ่อกันใช้ด้วยจ้ะพ่อกันใช้เป็นคนรับผิดชอบ
ใครจะไปเอา iPhone 17มาแล้วนะวันที่19ใครจะเอามั่ง
เราเป็นคนจับ
เนาะ
เสื้อก่อนเนี่ย
เครื่องละ 60,000 60,000 60,000
เนี่ย มาหับแน่
โอ้ย
มาหับแน่
อันนั้นกินข้าวสู้ทีกัน
ตัวลงหกหมื่น แต่เงินมาเปิดกับว่าหมื่นอยู่
ป๊าด ขโมยบ่ได้เลยไหม
เห็นบ่
แน่น
อย่าว่า 60,000เลย
บ้าน ฮีอยู่ในสินเลย
<laughs>
แน่นนี่หลี
อย่าพูดถึงไอโฟน 17เลยแต่ไอโฟน7 ตอนนี้ยังคิด
เอา จันบาท จันบาทบ่ได้ออกมาเลย
ยังว่านี่เดี๋ยวปล่อยประกล้าเข้าไปยังว่า
ขอบคุณค่ะ
ไหน
อยากไปเมืองอันผู้มาใหม่ดู
เอาไว้ดูก็ได้ค่ะเดี๋ยวมันจะไปติดไอ้เวที
ไปให้ไปเขาให้กำลังใจเขาแน่
เขาสีเนี้ย
ว่าอยากถ่ายเวทีให้เบิ่งเด้คุณน่า ว้าว
เวทีสวยมาก
นาโนโดนระงับช่อง7วัน
นั่นโดนระงับเลย
เปิดเสื้ออะไรได้เลย
พ่อกันใช้
อีกแล้วมาอีกแล้ว
ลูกสาวเอิญแล้ว
ขี่มาขี่มา
ห้างหุ่นส่วนเจ้ามาไม่เวทีวันโลกลอยได้ไปเลยงามกันเนาะ
สปอยแล้ว
หุ่นสปอยเวทีแล้วบ่งามอีหลีหันไปเมืองนั่นงามบ่คัก
รีวิวเวทีจากพี่บาส ว่าเวทีวงหนึ่งงามหลายว่าแม่นลอยได้ว่าซั้นพี่น้องคะ
ก็แต่ได้หันไปสั่นเราโอ้โหแทบตกเลยอู้
เข้าไปถ่ายทางในก็บ่ได้ค่ะ เพราะว่าติดเสียงนะคะ
เฮ็ด
ติดเสียงเพลง
นี่ยังคือบ่ไปใส่มาใส่
บ่ให้ได้ยินแม้แต่ดนตรีนะคะ
นั่ง
แต่ว่าหลาย
ดูหน่อย
หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ หลายๆช่องก็ถ่ายผ่านมาบับแบมแบมมานะคะ
แกกลับบ้าน
ต้องไปตัดโคด้าออกเออ
แกไปบอกกลับบ้านได้แล้ว
ตอนนี้พ่อโจแม่นุชก็ยังอยู่ในห้องอาจารย์นักดนตรีบ่ยอมออกมาพี่น้องค่ะ เข้าไปได้ชั่วโมงกว่าแล้ว
ไปเห็นเสียปล่อยว่าแม่นแท้ปะปล่อยเลยปะ เปิดหน่อยๆก็พูดเลย
เข้าไปได้ชั่วโมงกว่าแล้วบ่ออกมาจักเที่ยนะคะ
ยังไม่ได้พ่อ20 กี่โมง
บ่กล้าย่างเข้าไปนั่นดนตรีขึ้นอีกแล้ว <laughs> ได้ถ่ายแต่ข้างนอกค่ะพี่น้องค่ะ
ว่าได้12คลิปทอดเมื่อย มือจะได้อยู่ประมาณแสนกว่าวิว140,000 150,000พอละ
โอ้ยปวดเงี้ยวแฮะ
มือไม่จึงเอา
ไปทางนอกก็บ่ได้พี่น้องค่ะสิติดเวทีให้เบิ่งแต่ขี้ตมทางหน้านี่ล่ะค่ะมื้อนี้สิได้อยู่คลิปหนึ่ง ว่างใดนั้นน้องอุ๋งอิ๋งไปจับทะเบียนรถหนูนะคะ พี่น้องค่ะ ทะเบียนรถหนู 4006 นะคะ แต่น้องหัก อ่านผิดเป็น 26 ว่าซั่นน้องว่า 26
ไปเนี่ยเด้อ
ค่ะ
ปวดเยี่ยวไหม
<laughs> อีหล่าขี่
ปะ
รอบวงนี้ได้
เจ้าสั่งปลอกแขนร้านไหน
5-6 รอบแล้ว พี่วัดสั่งให้
สีขาวใช่ไหม
สีเดียวกับชุดสิ
แกมาแล้ว
ชุดสีหนึ่งจะไปสีหนึ่งได้ไง
ก็มาหลอกใจเลยนะ มันซื้อว่าเราอันเราเห็นดนตรีไหมเราบอกหาดนตรีก็ได้นี่ดนตรีก็เห็นตาม
ไปถ่ายใส่ก็บ่ได้พี่น้องคะทั้งนอกก็ติดเวทีทั้งในก็ติดเสียง เพราะฉะนั้นน้องผึ้งก็ยืนอยู่นี่ให้ครบ8นาทีมื้อนี้อาจสิได้อยู่คลิปหนึ่งนะคะถ่ายไปแล้ว3แต่ว่าลงได้อันเดียวค่ะ <laughs> อาจสิติดแน่จักหน่อยนะคะ เพราะว่าทุกช่องก็น่าจะติดเหมือนกัน
โอเคป่ะ
แก้มเต้นนะให้มันครบ8มันบ่คันฮอด8
พี่โมบอกว่า
แล้ว
ใจหลักเงินนะ โมหลักเลย
นี่นะคะ แดนแถวหน้าของปีนี้ <laughs> พี่น้องค่ะ
ในคนไทยอ่ะ
ไปหาอะไรมา
<laughs> ไม่จ้างยังไงไหว
ไล่มา
<laughs>
บีบแกไล่มา
ไม่จ้างยังไงไหว
ม่วนหลาย
ลุยมาเลย
อันนี้ก็คือ
รถผู้ใดนี่
วนรอบรถอยู่ประมาณ10กว่ารอบแล้วนะคะ
โอ้ยกินพอเลย
ไปไหน ไปทำไม บอดอกไฟ บอดอกไฟ บอเดี๋ยวก่อนก็มาเลย
ตอนนี้พ่อโจก็ยังบ่ทันออกมาจากห้องนะคะ
เปิดบ้างตรงนี้นั่น ตาอ่ะเขา
ตรงนี้ตีบอลลัมใช้อลังการ
ไป standby ได้นั่นหยุดอีกแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะคะ
ไปไหนครับ
ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ฝากพ่อๆแม่ๆกดไลค์กดแชร์เบิ่งให้แหน่เด้อค่ะ
ถ่ายนู่นถ่ายนู่น
บ๊ายบายค่ะ
เวทีงามงามเวทีงามมาครับ